สวัสดีค่ะสำหรับรถมือสองสวยๆในวันนี้นะคะ เป็นรถเก๋งรถบ้านแท้ฝากขายค่ะ กับรถ Toyota Altis 1.6E CNG โรงงาน ปี 2012 Dual VVTi รถบ้านแท้ 100% ไม่ใช่อดีตแท็กซี่ค่ะ ใช้งาน 2 ระบบค่ะ ระบบเบนซินกับ NGV นะคะ รถบอดี้สวยบางเดิมหน้าเดิมท้ายเดิมไม่มีชน น็อตแน่นเดิมจากโรงงานไม่มีขยับค่ะ ภายนอกสีสวยเต็มเลย ชุดแต่งรอบคัน ล้อแม็กเวลขอบ 17 สวยๆ ยางดีดอกยางหนาๆ ใช้ได้เหลือๆเลยค่ะ รถสวยพร้อมใช้ขับดีมากค่ะ ภาษีเต็ม ชุดเล่มเอกสารพร้อมโอน จะซื้อสดหรือไฟแนนซ์ได้หมดนะคะ มาพูดคุยปรึกษากันได้ ขับออโต้ค่ะ ระบบเกียร์สมบูรณ์เข้านิ่มไม่กระตุกไม่กระชาก ช่วงล่างแน่นๆเลยไม่มีเสียงดัง ระบบเบรก ABS ยึดเกาะถนนได้ดีเยี่ยมค่ะ เครื่องยนต์ดีสมบูรณ์น้ำไม่ไอไม่ดันของเหลวปกติไม่มีปัญหาความร้อน ขับทางไกลสบายมากค่ะ คานหน้าเดิมสวยแผ่นเพจสมบูรณ์น็อตซุ้มซอกตะเข็บด้านข้างแน่นเดิมไม่มีขยับ น็อตยึดฝากระโปรงแน่นๆเลยค่ะ ฝากระโปรงเดิมสวยครบ เจ้าของรถดูแลรักษาอย่างดีเข้าศูนย์ตรวจเช็คระยะตลอดนะคะ เรื่องสภาพรถยนต์สบายใจหายห่วงได้เลยค่ะ รถติดฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วรอบคัน ไฟตัดหมอกพร้อมใช้ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าพร้อมติดไฟเลี้ยว LED สวยๆเลยค่ะ ภายในสวยสะอาดเรียบร้อยกลิ่นหอมๆสภาพใหม่ๆเลย คอนโซลหน้าสวยครบอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ใช้งานได้ดีตามปกติค่ะ รถขับไปแล้ว 100,000 กิโลนิดๆนะคะ แอร์เย็นฉ่ำเลยค่ะ เครื่องเสียงเพราะๆ เครื่องเล่นวิทยุซีดีพร้อมใช้ พวงมาลัย power สวยๆ ประตูรถสวย กระจกปรับไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ครบทุกบานเลยค่ะ เบาะหนังสวยสะอาดสมบูรณ์สวยใสไร้ที่ติใหม่ๆเลย สวยงามรอบคันเลยค่ะ ทั้งเบาะหน้าเบาะหลัง รถสวยพร้อมใช้ขับดีมาก รถบ้านแท้ ชุดเล่มเอกสารพร้อมโอน ภาษีก็เต็มนะคะ มาส่งต่อกันในราคา 200,000 กับอีก 9,000 บาท ซื้อสดลดได้ค่ะ มาพูดคุยเจรจาต่อรองกันได้ จัดไฟแนนซ์ผ่อนเพียงเดือนละ 4,000 กว่าบาทเท่านั้น 60 งวด สนใจข้อมูลเพิ่มเติมหรือจะปรึกษาไฟแนนซ์สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0657899951 สนใจดูรถได้ที่บ้านซอยวัดลาดปลาดุก อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีค่ะ ท่านใดสนใจหรืออยู่บริเวณใกล้เคียง สามารถติดต่อนัดดูรถและเข้าไปทดลองขับ ก่อนตัดสินใจกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลากันไปก่อน แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ